เวียนเบิร์ดเสิร์ฟห้าร้อยพันหนึ่งพันหนึ่ง
ดูอะไรมองตกใจแล้ว
เฮ้ย สี่ลอง เอาสี่ลองไป
เฮ้ยใครเป็นตัว เบียดน่าจะเป็นตัวปลาได้ไง ไป
ไอ้โมมันไม่เข้าสนามสักวันเลยเฮีย
ก็วันนี้ไง
เฮ้ย
ปะเตี้ยจะเปิดไหมปะเตี้ยจะเปิดธรรมชาติเจ้าแหมจะบอก
มามา
ตียอกมาลูกนั่นชักโมไหนไม่นิ่ง โดนด่าไม่นิ่งดูกันหน่อยที่ ตอนนี้ยังนิ่งๆอยู่ต้นเกม ดูดูก่อน ปาเตี้ยกับถอยเปิดธรรมชาติ
เวียนพันหนึ่งเวียนเบิร์ดเสิร์ฟพันหนึ่ง
เอาเวียนเอาเจอเสือเปรียบเทียบเจอเปรียบเทียบบัง ปาเวนห้าสี่ไปพันหกปาเวน ปาเวน
บ้าอะไรวะโรนัลโดเหรอ เจอเมสซี่มาเจอโรนัลโด
บังเสือโดนโดเมสซี่นี่จอนี่จอนี่จอนี่ เอ๊ะ อะไร
นี่ลงลูกเสือเขาเฉยเลย
จอนี่มาแช่มาเวนเตะขึ้นราคาเลยลูกนี้ โอ้ได้ได้ทีมันเบียดกันรอบดึกนะครับเนี่ย เออเออเออเอามีแต่เอฟเจอขาใหญ่เจอกันวันนี้
ตอนนี้ ตอนนี้ช่วยอะไรไม่ได้ช่วยพี่แต่งไม่ได้จริงเลยว่ะ
แต่ตอนนี้เบาๆอยู่นะต้นเกมนะยังไม่ดังมาก
ให้ไปบอกพี่กันผมไม่เข้า
ไอ้หมีว่าโดนไหมหมี มึงว่ารอดไหมโมเนี่ย
ไม่เกี่ยวไอ้ โมไม่เกี่ยวเลยโมยังไม่ได้ตีเลย โม มึงอย่าพลาดนะน้องเออ
ไปไปโดนก็เสิร์ฟกินเดี๋ยวเสิร์ฟกินคืนให้
เฮ้ยราคาราคา
เมสซี่เหรอ
บางรุ่นเอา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  เอาเร็วเข้าเอารอบดึก มึงเล่นเข้าเอารอบดึก เออบอกเว้ยบอกเงินไม่ออกเลย
เก่งที่หาย
เออ เว้นบอกว่าเงินยังไม่ออกครับ
เตี้ยชิบหาย
คู่พิเศษคู่เอกจะเตะสิบสองได้ไงอ่ะ
แก้มอีกโมนายไปเป็นติวเข้มอีก
เตะมันสิบห้าเลยเหมือนพม่าน่ะ
ลุงบางบอกว่าเตะเกมสิบห้าก็ได้เตะพม่ามาเกมสิบห้าตลอดลุงบางบอก
ห้าไปเลย
เอา เอาไปแล้วมาแล้วลุงเรียกไปแล้วเอาเอา เอาแล้วเอาเอาเอาแล้วมาไม่รอดแล้ว
แต้มอยู่ที่ห้าต่อหนึ่งครับ
ว่าวันนี้ล้นสมองนี่แหละแต่ก็
จอนนี่ ดูจังหวะเซเว่นครับโมไน เกมที่ท่านผู้ชมกำลังชมครับนะฮะเป็นการเจอเจอกันนอกรอบครับระหว่าง ทีมงานสาทรครับประกอบไปด้วย ทางด้านบังสุรินทร์ครับยืนคู่กับป๋าเตี้ยพระรามสาม เจอกับทีมงานรามอินทราสี่สิบครับ โมไนแล้วก็จอนนี่ฮะเซเว่นซีโอเป็นตัวยกหลักครับ บังสุรินทร์เนี่ย นี่ฮะ ต้องดูจังหวะอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเขาจะสดไหม
ดีมากจอนนี่ดีมากไปเถอะ เดี๋ยวเราเล่นให้เหงื่อออกก่อนพี่ยังเหงื่อไม่ออกเฉยหรอก
นี่ฮะใส่แว่นด้วยฮะ
เหงื่อยังไม่ออกเฉยหรอกน้อง
นี่ฮะเขาบอกว่าเหนื่อยเหงื่อยังไม่ออก ห้าสิบแปดบวกครับกับอายุของเจ้าตัว สดต่อเนื่องครับช่วงนี้ท้าทั่วจักรวาล อืมเข้าด้านซ้ายของ บังสุรินทร์ครับเซเว่นโอ้ยสุดปลายเท้าครับอย่างนี้
ตอนนี้ไม่ต้องตามฝั่งนู้น
มาครับเขาบอกว่าจินจอนนี่ไม่ต้องตามครับ อืมเนี่ย ยังไม่ส่งเสียงเท่าที่ควรครับวันนี้สำหรับเซเว่น สถานการณ์ยังไม่ตึงเครียดเท่าที่ควรครับ แต้มอยู่ที่ห้าต่อสอง เซเว่นครับมาครับจังหวะนี้เอาแล้วครับห่างเยอะ โมไน มาที่จุดนัดพบอีกแล้วครับกดเลยครับจอนนี่ โอ้จอนนี่นี่ก็ไม่ใช่ตัวรับหลักเลยครับ โอ้โหยัง คือยังไม่ส่งเสียงและส่งอาการครับ ห่างกันที่สี่แต้มครับหกต่อสอง จอนนี่ เซเว่นครับโมไน อือหือ <laughs> ได้เรื่องครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีเสียง บนออกมาจากเซเว่นครับ ราคาอาจจะน้อยหรือเปล่า สองต่อหกครับ มาครับห่างเยอะครับ จอนนี่เปิดแค่จังหวะเดียวเท่านั้นนะเซเว่น โมไนโอ้โห โอ้จังหวะนี้ครับป๋าเตี้ยพระรามสามรับลูกรับข้ามของโมไนไม่ได้ครับ แต้มอยู่ที่สามต่อหกครับ มา วันนี้เราอยู่กันที่สนามรามอินทราสี่สิบครับมาชมกันข้ามหัวไปกันบ้างฮะ ต้องบอกว่า ตัวรับระดับ จักรวาลเลยครับห้าสิบแปดบวก โด่งดังทั้งโลกโซเชียลและ เฟซบุ๊ก ทั่วไป นี่คือเซเว่นซีโอครับ มาครับจังหวะนี้ โอ้ยด้านขวาของจอนนี่ครับ โอ้โห นี่ฮะเริ่มที่จะให้ ข้ามไปฝั่งขวาสุดแล้วครับ นี่เขาบอกว่าเขายกสวยอยู่ เจ็ดต่อสามครับ จังหวะของบังสุรินทร์ บังสุรินทร์นี่คือเป็นตะกร้อสายป่าครับแต่ในป่านี่ถือว่า ฟอร์มเด็ดเลยฟอร์มหลอกลวง แต่แต่เอาจริงแล้วเนี่ยบังสุรินทร์ฟอร์มไม่ดีเท่าที่ควรครับ แต่วันนี้เจ้าตัวเนี่ยก็ถือว่าแต้มฉีกนำห่างกันที่สี่แต้มครับ ไม่ต้องกดดันอะไรมากมายครับเจ็ดต่อสามครับบังสุรินทร์โอ้เสียแว่นครับพักด้วยหลังเท้าครับ ด้านซ้ายครับ โอ้โหจังหวะนี้เอาเลยฮะ เอาเลยครับ โมไนฮะ โอ้ความผิดพลาดของโมไนร้อยโลนี่ก็ถือว่า ยังไม่ผิดพลาดจริงๆครับ แต้มอยู่ที่สามต่อเจ็ด โอ้ยเข้าช่องกลางครับ อือหือ ความสดนี้ต้องยกให้เขาเลยในช่วงนี้ สี่ต่อเจ็ดครับ ประเภทเจนัวชัวในบ้านด้วยครับ มาครับ หนึ่ง สองบังสุรินทร์ครับเป็นบทลงโทษเลยครับโอ้ เอาเลยครับ โอ้ จังหวะไม่น่าจะฟาวฟาวครับจังหวะนี้
อะไรของมึงเนี่ย
โอ้โห เริ่มส่งเสียงเลยครับ อือหือ ดีนะครับแต้มยังอยู่ในอุณหภูมินี้อยู่ แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อสี่ครับ ห่างที่สามแต้มเอาเลยฮะ โมไน โอ้ เกมรับป๋าเตี้ยวันนี้นี่ ยังไม่มาตรฐานเท่าที่ควรครับรับลูกข้ามโมไนค่อนข้างที่จะ ผิดหลายๆครั้งครับจังหวะเกมรับ สี่ต่อเจ็ด บังสุรินทร์ครับ โอ้ด้านซ้ายครับนี่ฮะจักรวาลมาแล้วครับ โอ้โหนี่ฮะ โอ้โห บังสุรินทร์เอาไปเอามาในฟอร์มเกมรับนี่เป็นรองทางด้านเสียแว่นเลยนะครับ อือหือ นี่ด้านขวาครับ บังสุรินทร์ อือหือเข้าช่องกลางจอนนี่อีกแล้ว
ตอนนี้ออกมายืนกลางเลยเขาไม่มีไปทางโน้นเลยจันนี่ไปยืนเหมือนจันนี่ยังเล่นในนี้อยู่เลย
เนี่ยบอกให้จอนนี่มายืนกลางครับ อือหือ
ดีมากน้อง
วันนี้เราอยู่กันที่สนามรามอินทราสี่สิบครับ ก็ถือว่าเป็นคู่รอบดึกรวมน่าจะประมาณตีหนึ่งครับเป็น เช้าวันใหม่ของวันที่สี่ไปแล้ว
ได้ได้ได้
อืมเซเว่น โมไนด้านขวาครับโอ้บังสุรินทร์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
ฟอร์มของบังสุรินทร์แอดมินบอกได้เลยว่าถ้าเจอเป็นเวทแบบนี้เนี่ยเจ้าตัว
ถ้าถ้าถ้าอยากเกี่ยวฝั่งนี้ไปยืนเกี่ยวเลยจันนี่ไปยืนเกี่ยวฝั่ง
ค่อนข้างที่จะนำเสนอแบบไม่ดีเท่าที่ควรเนี่ยกับเกมแบบ แบบนี้นะบังสุรินทร์ แต่ถือว่าชื่อชั้นนี่มีนะครับ ซ้อมวันละสามชั่วโมงครับหลังเท้า ห้าเจ็ดครับ นี่ฮะบังสุรินครับ จี้ที่จอนนี่ โอ้ยขยับมาตรงกลางครับบังสุริน ด้านซ้ายครับ เอา โอ้ โอ้บังสุรินครับ เอาเลยฮะ มันจะเป็นยังไง โอ้นี่ฮะ
แม่งถ้าไม่บอกก็ไม่สมอง ถ้าไม่บอกก็ไม่ได้เลย
ถ้าไม่บอกไม่มีสมองครับงานนี้ โอ้
จังหวะที่ขึ้นทำเดี๋ยวผมจะคิดเอง
นี่ฮะต้องคุยกันแบบนี้เลยครับ
มีจินตนาการอยู่พี่
โอ้ต้องให้นี่ฮะต้องให้บอกครับ แต้มอยู่ที่หกต่อเจ็ดครับมาแล้วครับ เอา ป๋าเตี้ยพระรามสามครับเข้าไปแล้วครับเข้าไปใกล้ๆเลย บังสุริน เปิดด้วยแปรแล้วครับบังสุรินโอ้ เอาเลยฮะเริ่มที่จะเป็นอุณหภูมิ กับความสดแล้วครับ นี่ฮะ
มันไม่มีแรงส่งพี่
นี่ฮะ โมไนครับ โมไนแล้วครับ มือเท้าสะเอวแล้วครับถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โหจังหวะโมไนเนี่ยต้องเจ้าตัวก็ถือว่าพยายามสุดแล้วครับ น้ำหนักรวมน่าจะมีร้อยกิโลเลยครับสำหรับโมไน
เอาจอนนี่ไปไหนวะ
โอ้โห แต้มอยู่ที่เจ็ดต่อหกครับ เซเว่น
หนึ่งยกไปได้สวย
นี่ฮะบังสุรินขึ้นมาจังหวะเดียวครับโอ้จอนนี่ โอ้โห โอ้บังสุรินครับ โอ้ยยังมาครับจังหวะนี้ เอาจอนนี่ โอ้ เอา เอาเลยครับ ขอเสียงครับแบบนี้
โมไหนมึงตีตะกร้ออะไรวะ
เกี่ยวได้
โอ้โห
ตีดียังดูเมื่อกี้ตีดียัง
คือโมไนก็พยายามที่จะอธิบายเลยครับโอ้โห วันนี้ต้องขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านเลยนะครับขอบคุณไปยัง พี่น้องชาวตะกร้อสายน้ำมันที่สนามรามอินทราสี่สิบด้วย เกมที่ท่านผู้ชมกำลังชมครับ โมไนจอนนี่และเสี่ยแว่นครับ โอ้โห เนี่ยปล่อยฮะเขาบอกให้จอนนี่ปล่อย แปดต่อหกครับอึมครึมแล้วครับบรรยากาศ
นี่เปิดหนึ่ง
เสี่ยแว่น นี่ฮะ โอ้โห พอครับต้องพยายามเพิ่มจากอุณหภูมิแบบนี้ต่อไป หกต่อแปดครับ มา เปิดด้านซ้ายได้ดีครับบังสุริน นี่ฮะ จอนนี่เปิดจังหวะนี้เอา จอนนี่ครับ ยังไม่มาจริงๆฟิลนี้ โอ้โหห้าสิบแปดบวกระดับจักรวาลครับ เนี่ยเขาบอกว่าเอาให้เขาก็ได้ฮะจอนนี่ ถือว่าเป็นการกดดันของจอนนี่เลยครับ แปดหกครับ มาครับ เซเว่น พลาดไม่ได้นะครับ โมในร้อยโลครับ แต้มแปดต่อหกครับห่างกันที่สองแต้มครับเซเว่นโอ้โห ถือว่าตอนนี้เนี่ยคือเซเว่นนี่เป็นสไตล์ที่ชอบเล่นอยู่แล้วนะ นี่ฮะ โอ้ได้ใจเลยกัน หกแปดครับ บังสุรินทร์ เพี้ยนแล้วครับ เกมรับ เพี้ยนแล้วครับ เจ็ดต่อแปดครับบังสุรินทร์ นี่ฮะจอนนี่ครับ โอ้โห จังหวะนี้ แต้มตอนแรกๆในโมเมนตัมน่าจะอยู่ที่ทางด้านบังสุรินทร์และป๋าเตี้ยครับเอาไปเอามาตอนนี้ เซเว่นห้าสิบแปดบวกในโชว์ฟอร์มได้ดีเหลือเกินนะ ระดับจักรวาลต้องยกให้เขาเลยครับกับเกมรับในนี้เลย แต่ตอนนี้ห่างกันที่หนึ่งแต้มครับแปดต่อเจ็ด จอนนี่ มาแล้วครับเซเว่น โมไนอ้าวป๋าเตี้ยพระรามสามไปไหนเอ่ย โดนหรือไม่โดนโอ้ นี่ มั่นใจครับเขาบอกว่ามั่นใจ จะมีจังหวะอะไรหรือไม่วันนี้ต้องมาดูกัน
ไปซุกไฟไหวหรือเปล่าไม่รู้น้องเจนนี่
เซเว่น
เปิดสวย ป๋าเตี้ยพระรามสามหัวระเบิดหยอด
ป๋าเตี้ย ไปแล้วครับ
ตอนนี้เปิด
จอนนี่
เซเว่นยก
โมไน โอ้โห โอ้โห โอ้โหคือแอดมินบอกได้เลยว่าบังสุรินเนี่ย ไม่ชินกับการเล่นในสไตล์นี้จริงๆนะ แต่ถ้าสายป่าเนี่ยต้องยกให้เขาเลยฮะบังสุรินมาครับ เนี่ยเปิดได้ซ้ายครับ ป๋าเตี้ยหยอดเลยครับห้าสิบแปดบวกขอเลย จังหวะนี้โมไน นี่ฮะแก้ไขมาครับนิ่งๆแล้วครับโมไน โอ้โห สุดเหลือเกินครับกับเกมรับนี้
สามสองต่อสามสองต่อ
โอ้โห เก้าต่อแปดครับห่างกันที่หนึ่งแต้มแล้ว นี่ฮะหลุดไปเลยครับทั้งสองคน เซเว่นจอนนี่ครับ แปดต่อเก้านี่คือถ้าพูดถึงว่า basic ในเกมรับน่าจะอยู่ที่ป๋าเตี้ยและทางบังสุรินเลยครับแต่ตอนนี้ บังสุรินและป๋าเตี้ยโดนนำฉีกนำห่างกันที่หนึ่งแต้มครับ มาครับเซเว่นถือว่าดีมากๆเลย นี่ฮะ ไปไม่เป็นครับ ไปไม่เป็นจริงๆครับป๋าเตี้ยพระรามสาม โอ้ถือว่าเบอร์หนึ่งพระรามสามในยุคสิบปีที่แล้วเลยครับ เก้าต่อแปดครับ บังสุรินทร์ เอาดิฮะ ไปไม่เป็นแล้วครับบังสุรินทร์ โดนจี้เลยครับ นี่ฮะ โอ้โห สิบต่อแปดครับ เนี่ยบังสุรินทร์ครับ โดนลูกแบบนี้ รับลูกเสิร์ฟ ทางนั้นเซเว่นซีโอไม่ได้ครับ จอนนี่
ตัวนี้เขาตีได้แค่นี้เลยเขาไม่ได้มีลูกหนักลูกแรงไม่ใช่
เอาเลยครับแปดต่อสิบห่างกันที่สองแต้มเท่านั้นนะ บังสุรินทร์ฟอร์มหลุดหลุดที่หายไปครับช่วงปลายปลายเกมแบบนี้ นี่ครับเปิดนิ่งเลยครับเอาไปมา โมไน อยู่ที่เท้าขวาของบังสุรินทร์อีกแล้วครับ นิ่งเหลือเกินนะเซเว่น โอ้โห โอ้ป๋าเตี้ยพระรามสามนี่กดไม่ลงครับป๋าเตี้ยถือว่า
นะตอนนี้จะจะเกี่ยวลูกตีผักกุ้งอะไรไหมเนี่ย
งานลำบากเลยครับ ประสบการณ์ช่วยไม่ได้จริงๆครับป๋าเตี้ยพระรามสาม สิบต่อแปดครับ อือ
จะช็อป
วันนี้ครับ
บาครับ
เนี่ยถือว่านิ่งครับ
พี่แวนโอ้ยกสวยกับทีมชาติ
โอ้โหนี่ฮะ เอาเลยครับ ยังบ่นได้ครับนี่ฮะ โอ้โห มือเท้าสะเอวครับ สองแต้มนี่ยังมีบ่นนิดเดียวครับ ถ้าแต้มเท่านี่ยุ่งเลยนะ นี่ฮะไม่เป็นไรอย่าเสีย
ไกลฮะ แต้ม
แปดต่อสิบครับสองแต้ม มาครับเซเว่น
แต่เก็บลูกสวยจริงฮะ
นี่ครับเอาเลยครับบังสุรินทร์ สุรินทร์ยังไงโอ้ย เอาเลยครับ
ทำไมมึงไม่กล้าตีเลย
โอ้โห
ไม่ได้ก็เสียทันทีเลย
อันนี้ โอ้โหมาจนได้ครับในช่วงปลายเกมแบบนี้
สมองมึงไหม
เอาเลยครับ
ทำไมไม่จิ้มอ่ะ
จิ้มได้ไหม <laughs> และแต้มเก้าต่อสิบด้วยครับเอาไปมา
ก่อนที่หมายเลย เออ แล้วก็ไม่กล้าเล่น
นี่ฮะ <laughs> วันนี้ก็ใส่
ไปเล่นมาตัวเองก็ไม่กล้าเล่น
ใส่ในสไตล์เสื้อกทมด้วยสีเขียวแถบขาวครับ
ทำไมยังไม่ตีลูกสวยๆ
ยังไม่เลิกครับ
เขาจะไปหยอดได้ไง
โอในเดินเข้าครับ เก้าต่อสิบครับมาอีกหรือเปล่าเสียแว่นครับพักที่หลังเท้าครับโมไน มาเลยครับป๋าเตี้ยพระรามสาม โยงมาที่หน้าตะข่ายแล้วครับโอ้จอนนี่ โมไนเอา นี่เลยครับ โอ้โห
โอ้ยตีอะไร มันวะ
อ้าว
เอาแล้วพอพอเวทพอเบียดไปก็
โอ้พอยกห่างเป็นเรื่องครับ
แล้ว
จังหวะเมื่อสักครู่นี่
ความกดดันกลับมาอยู่ฝั่ง
ทางด้านเสียแว่นยกห่างไปครับ ทางด้านของโมไนทำไม่ได้ครับมันห่าง
ระหว่างป๋าเตี้ยพระรามสามกับเจ้าโมโม่
โอ้โห วันนี้
เสิร์ฟไปไหน
สิบเท่าครับ
ใคร
เสียแว่น เอาเลยครับสิบเท่าเอาเลยโมไนอืมป๋าเตี้ยหลุดไปครับโอ้โห
สุดยอดนะลูกนี้
โอ้ยังบ่นอยู่ฮะยังบ่นอยู่
มันคิดว่ามันเวทมันแค่ไหนวะ
นี่ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะจะอยู่ช่วงโค้งสุดท้ายครับ ฝั่งละสามแต้มครับข้ามหัวข้ามแปร ป๋าเตี้ยและข้ามกับโมไนครับ และวันนี้เริ่มบ่นออกอาการตามสไตล์ของเขาแล้วฮะ นี่คือห้าสิบแปดบวกตัวชงระดับจักรวาลครับ ในพื้นที่ของรามอินทราซอยสี่สิบ
โมไนสนใจเกม
เสียแว่นซีโอครับคุมเกมรับครับวันนี้โอ้ย มาครับจังหวะนี้
ไม่เปิดตลอดไม่เปิด
ไม่เปิดครับจอนนี่ จอนนี่เหมาครับในช่วงปลายเกมแบบนี้ โอ้ไม่เปิดจังหวะแรกครับจอนนี่ฮะ สิบเอ็ดสิบครับจอนนี่เปิดด้วยแปรครับนิ่งแล้วครับ โมไน อยู่ที่ป๋าเตี้ยครับแปรได้เอาบังสุรินครับ โอ้ย เอา โอ้แค่แปรก็ได้ครับนี่ฮะ โอ้โหเกมแบบนี้คือ ความเป็นพรีเมียมมันอาจจะไม่ใช่เวทใหญ่นะแต่ ถือว่ามี feel จริงๆฮะ
ก็เสียตัวเองนึกว่าเวทอะไรวะ
นี่ฮะ
ไม่เอาแต้ม แล้วตัวเองก็พร้อมจะเสียอยู่แล้ว
นี่ฮะ
แว่นชงให้สวยๆตีไม่ได้ครับ
สิบต่อสิบเอ็ดครับสิบสามแต้มเลย โอ้โห
นะเจนี่นะมั่นใจนะ
จอนนี่มั่นใจแล้วครับอืม
โอ้ยจะขึ้นสิบเอ็ด
เออ
ที่เสิร์ฟไปเสิร์ฟมา
เอาเลยครับ
ขนาดแหละ
มันสวยมันกะเอาสไตล์ไงแล้วตัวเองไม่
นี่ฮะ
จริงๆมันยืนตีก็ข้ามก็ข้ามไปแล้วเนี่ยกะใส่ไงเมื่อกี้เนี่ย แล้วตัวเองไม่กระโดดไง
แล้วโมไนครับ ก็ถือว่าเป็นตัวทำหลักเลยวันนี้
เขาจะลงรายการนะครับคนนี้ถ้าถ้ารายการไม่ใหญ่เขาไม่ลงนะ นานเขาจะลงสักที
มาครับในช่วงโค้งสุดท้ายแบบนี้
มวยคอนเทนต์นะ
เปิดแว่นจะช่วยทีมได้ไหม
สิบต่อสิบเอ็ดครับ ป๋าเตี้ยพระรามสามจังหวะมาครับห่างเยอะ เอาเลยครับจอนนี่ โอ้โหสิบเอ็ดเอ้า โมไนครับ บังสุริน
ยังอยู่
โอ้โหหลังเท้าครับ
หลังเท้าครับ
สิบเอ็ดเท่าครับ โอ้โห ถือว่าถ้าฟอร์มไม่ดีจริงๆเนี่ย ใจไม่ได้มาเจอกับเซเว่นในชุดนี้เนี่ยถือว่า ลำบากเหมือนกันนะครับ สิบเอ็ดเท่าครับ มาฮะ ป๋าเตี้ย ด้านขวาของจอนนี่พักด้วยเข่าครับ โมไน บังสุรินครับ ขานสกอร์ได้หรือเปล่า โอ้เซเว่นครับ โมไน โอ้โห นี่ฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับสำหรับเซเว่น
มาไหมลูกเสิร์ฟ
โอ้โหขึ้นแท่นไปที่สิบสองครับ
เกม
เกมหรือไม่เกมครับสิบสองต่อสิบเอ็ด match point กันที่หนึ่งครับ โอ้บังสุริน เนี่ยจอนนี่ครับเอา เอาเลยครับในช่วงปลายเกมแบบนี้ถือว่าเป็นการกดดันทั้งสองทีมครับ เหลืออีกหนึ่งแต้มคือเส้นชัยของเซเว่นซีโอครับ เหลืออีกสองแต้มคือเส้นชัยของ ทางด้านของบังสุรินและป๋าเตี้ยพระรามสามครับสิบเอ็ดต่อสิบสองมา มาอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้บังสุรินฟอร์มไม่ดีมาเจอแมตช์แบบนี้ ป๋าเตี้ยก็ถือว่าจังหวะหลุดไปเยอะครับ
คุยกันแล้วครับ
สิบสอง สิบเอ็ดครับเกมด้วยเกม ป๋าเตี้ยพระรามสามมาแล้วครับ จุดมาเลยครับจอนนี่ เอาเลยครับ มาแล้วครับจังหวะเดียวครับ เอาแล้วฮะ โอ้นี่ฮะ โอ้โหโมไนฮะ ผลสุดท้ายชนะไปด้วยสกอร์สิบสามต่อสิบเอ็ดแต้มครับ คว้าเงินรางวัลไปครองครับขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณและสวัสดีครับ
รวยน้อง